เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข รับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ไหน
สวดมนต์ข้ามปีหรอก บ่ไปบ้านอาจารย์เจียงกับสวดอยู่บ้านเจ้าของ
หนูอัน หนูงานหนูอยู่สมุทรปราการแม่นขึ้นนั่น4 ทุ่มแม่
เออน้องต้องเอาซอสให้พี่หน่อย
ขึ้น4 ทุ่มแล้วแบบ
เอาซอสให้
ว่ากระเทิน ขึ้นเสร็จก็5 ทุ่มแล้วหนูก็คงจะนั่งดูพลุอยู่สมุทรปราการน่ะมันจุดสวยอยู่
นั่งพูดอ่ะ
เราก็จัดงานดีอยู่
โว้ย ตรงปราการเขา เมืองไงเมืองคุณนายตู่เดี๋ยวเขาจัด
แม่เขาก็จะจุดอยู่ตรงหอนั้นน่ะหอใหญ่ๆ
ไม่ซอสไอ้ดำ
ซีอิ๊ว
เออ
เขาจะจุดอยู่ตรงหอนั้นน่ะหอชมเมืองอะเนาะ
อืม
หอชมเมืองมันสวย
ใช่ใช่
คิดว่าซอสมะเขือเทศ
เมืองคุณนายตู่พี่จะต้องแพ้ไหมวะเตียงปีนี้บ่มีผู้ใดขายแบบเพราะเขารู้จักบริษัท ตะกี้ยังมีพี่ปัดโฟกัสเขาบัดนี้เขาก็บ่ได้โฟกัสเขาบ่มีผู้ใดขายงานไหนพี่บ่ได้งานแบบเพลงออกอายกับเปลี่ยนช่องอายบ่ยอมออกรายการอายแบบพี่งงนะแม่ย่าคืออายบ่อายเลือกอุ๊ย
<laughs> ลงไล่ก่อนเนาะ อีก6ตะกร้าแป๊บเดียว
เออเดี๋ยวค่อยลง ตอนนี้อยากฟังพี่บอกปืนแบบเปลี่ยนเรื่อง
อีก6ตะกร้าค่ะ
เพื่อมันกูไปเรื่องอื่น
ไปแชร์เพลงให้พี่ล่าด้วยนะทุกคนใครยังไม่แชร์เพลงตำจอกอ่ะพี่ลูกพี่ล่าพี่อีท มีใครฟังแล้วบ้าง
มันต้องง่ายจังเลยพี่บอกกับว่าท่านได้ฟังถึงเป็น
อะไรดีจ้าได้คั่วกิ้งมันเป็นคลีนค่ะ สั่งอาหารคลีนมาซึ่งแบบ มันก็แซ่บอยู่นะ แต่มันก็จะแบบไม่มีผงชูรสไม่มีอะไรบ้างนะพี่ล่า
อาหารคลีนเขาเรียกว่าเขาจะเลือกน้ำมันมันเป็นฟองน้ำมันนี่มันจะเป็นน้ำมันต่างหากที่วัดแคลอรี่ ว่าอันเนี้ยเซตเนี้ย350แคล เขาแค่ย่างเล่นไปเล่นมาเขาก็ burn ออกเบิร์นเรายังกินนะคือกินในปริมาณที่ เราอันนี้ใช่แล้วไก่เขาจะเลือกเป็นช่วงตรงอกอย่างไงนะที่มีไขมันน้อยที่สุดให้กับเราอย่างนี้
ออกหมด แต่มันก็อร่อยอยู่ไม่มีผงชูรสไม่มีโซเดียม
ใช่เขาจะตัดพวกนี้หมดอันไหนที่ทำให้ร่างเราบวมเขาจะไม่ใส่เข้าไปให้จะเป็นแบบ ถูกหลักห้าหมู่กินได้ปกติ3เวลาเลยอย่างเสียนะ
ฮอต46ค่ะขอบคุณค่ะ เจอกัน31เจอกันครับผม มันได้เงินเพจเป็นหมื่นเด้ เดือนเนี่ย
งั้นเพลง
ไอเดือนที่แล้วแต่ว่าเขาเดือนนี้
พี่ได้ทั้งเลี้ยวทั้งอันเพจพี่ก็เลยเป็นหมื่น
อืม
เอ้ยว่าหมื่นเกือบหมื่น
ขยันลง สมมติตัดคลิปใน TikTok เสร็จแล้วก็เอาลงเพจด้วย
พี่ ไปบททุกช่องพี่
อืม
ยายหมดเลยนะแม่พี่บทพอมายอมเบิ้งแบบว่า ยอดคนดูกับยอดคนกดไลค์คนละอันเพราะไปเห็นยอดก็วู้ยอดคนเบิ้งเป็น
ใช่
บักหลายไหม
เหมือนนั่นในแอปฟ้ามันดันเร็วกว่าใน TikTok ด้วย
เนี่ยมันมาให้ย้อนหลังพี่น่ะสิได้หลายอันนั้น คลิปที่เขานอนกัน3 คนนะมันหาเอาอย่างไรไปร้าน
อืม
<laughs> ไปหาเบิ้งเด้อคลิปนอนกัน3 คนเผื่อให้
พี่ไปหาเปิดดูในน้องฟ้าได้นะพวกหนูได้ตังค์
หาเลยนอนกัน3 คนใครได้ดูคลิปนอน3 คนแล้วบ้าง
<laughs> ถ้าแบบมันมีโฆษณาขึ้นอะไรเงี้ยก็คือแบบมันจะให้เป็นเหรียญ
<laughs>
บาท2 บาท YouTube มันต้องถ่ายแนวนอนค่ะ
บ่มีเวลาที่จะปิ้นกล้องไปปิ้นกล้องมาแบบเฮ็ดจังได
แล้วต้องตัดต่อแบบดีหน่อย เป็นช่อง จิ้มนะทุกคนเนี่ยจากราคา290ให้ราคา249เลยวันนี้ อันนี้มันเป็น สำหรับคนที่แบบปัญหาผิวเยอะ มากๆสิวที่หลังเป็นฝ้าเป็นกระเอาประคำไปเพราะว่ามีกรดค้มเป็นผลไม้สมมันสิแบบ เร็วกว่าตัวไพรแต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีปัญหาเยอะก็กดไพร เซตจาก290เหลือ249กดเอาเลย กดเอาเลยขัดรักแร้ได้ค่ะกินตัวคือแบบไม่มีอ่ะ ขัดวันแรกลองได้เลย ขัดทุกวันนะ รักแร้ดำดีขึ้นขัดข้างเดียวก่อนก็ได้ มาส่งของอ่ะพี่ส้ม ขัดข้างเดียวก่อนได้แล้วก็เทียบกันเลย ท้าให้ลอง
พี่ยังสั่งบักแตงโมมากิน
หนังไก่เงี้ย
พี่เครียดเครียด มาเป็นอย่างสี่พี่กินฮอดกินหอดบาทเนี่ยพี่สั่งบักแตงโม อดไม่ยังไงมันก็บอกคือเขาก็คือสิพาใส่กล่องไว้แล้วนะแม่แล้วก็แช่ไว้ในตู้มันบ่คือบ้านเฮาที่แบบว่าเฮ็ดไว้แล้วมันแดงฉ่ำๆออกมาจากตู้จังซี่นะแม่โอ้มันคนไม่รู้แล้วโอ้ยมันแบบ
แล้วมันก็หวาน จิ้มเลยค่ะคุณพี่ แล้วกลิ่นคือดีมาก
ไม่ แล้วหวานอ่ะจะหวานคือแช่ดีน้ำตาลหรือว่าหยังหวานยังเพิ่ง หวานแตงโมอีหลีหรือเปล่า
กลิ่นคือดีมากนะคะ รักแร้ไม่มีกลิ่นตัวจ้าใช้แทนสบู่ใช้แทน อะไรที่ใช้หยัวได้เลยทุกคน
อาจารย์เจียงบอกว่า หลังจากที่31หมายถึงเริ่มได้31แล้วนะ31ย้ายไป10มื้อถึงวันที่10มกรา ให้งดศีลห้า
เรา
ศีลห้าเฮ็ดให้ได้แล้วสิแบบดวงสิมันอันนี้มันก็สิจะ พอ10วัน <coughs> สมาทานศีล
อันใดที่มันเป็นที่เฮาต้องเฮ็ดแบบที่เฮาขาดแน่บ่ ที่เฮามาขาดก็มีแต่เหล้าแม่นบ่ที่เฮาแบบว่าหลุดไปแน่แต่หนูก็ไม่ค่อย
เขาบ่โกหกนะ
หนูไม่กินก็ไม่โกหก
แม่กาเมอดได้บ่ล่ะ
กาเมไม่ต้องผิดลูกผิดเมีย
เอาบ่
เออ
มาเอาทางเขาบวชใส่ชุดขาวกาเมมันก็ยังบ่ได้เด้
ถือศีลห้าคือคนปกติไม่ได้บวช
เอ้าก็มันอยู่ในจอนกาเมก็ต้องหยุดพี่จะเลย
ศีลไม่ใช่
อย่าเอาถามเอาทุกคนฟัง
ศีลอันนั้นศีลแปดใช่ไหมทุกคน
ถือศีลหาเอาซื้อศีลหานี่กาเมหมายถึงกับคู่รักก็ต้องงดเบิดเด้
ไม่ใช่ถ้างั้นคนมีผัวมีเมียก็ผิดศีลห้าสิ
เกี่ยวกับกามไม่ใช่เกี่ยวกับกามเกี่ยวกับกามไม่ใช่แค่ผิดศีลเด้ว่ามาดูท่านผู้ชม
ศีลห้านี่คือห้ามผิดลูกผิดเมียใช่ไหมทุกคน
ถ้าเท่าที่ถือศีลห้า กับคู่รัก
ไม่เกี่ยวกันไม่ผิดลูกผิดเมีย
เกี่ยว
ห้ามผิดลูกผิดเมียไผ่ซื่อ
กูยางคน เอา Happy New Year กันวะ ก็หาไม่เบิด อย่างคนใดลื่นไม่หาไม่เบิดละกาเมียสำคัญ
พี่กินมื้อสุดท้ายกินบ่าย 3แล้วก็มากินอีกทีทำเหมือน IF ใช่ไหมคะ
เอาใจได้ใช่เปล่าๆอยากให้ร้องพอไปที่ IF เนี่ยอยากให้กินปกติเพราะว่าอะไรพอเวลากินพวกนั้นพอเวลาเลิก IF หรือว่าเลิกอะไรแท้ๆน่ะ
แต่งดน้ำตาลเนี่ยก็เก๋เนี่ย
งดน้ำตาลกับข้าวงดแป้งแค่นั้นแหละงดอย่างแต่อย่างที่เป็นของหวานเลยแต่งดพวกเนี้ยงดอาหารจะดีกว่าเพราะว่าหลายคนที่เจอมาแล้วกับปัญหาของพวก IF หรือกินแบบเพราะว่าอะไรบางคนมันอีอย่างอีกอันนึงที่กินของมันได้อีอย่างไหน IF มันบ่
ไม่รู้อะ แล้วแต่สูตรเลยอะ
อันไหนที่กินของมันได้นะพวกเธอ
IF แหละกินได้หมด
สุดท้ายมันคือกินของมันซึ่งร่างกายเขาไม่ได้ต้องการความมันขนาดนั้นไง <laughs> ไม่ได้เอามันเนี่ย